สวัสดีค่ะ คลิปนี้ก็จะมารีวิวแกะกล่อง Redmi Watch ทู Lite ให้ดูกันนะคะ อันนี้ก็สั่งมาจากร้านค้าใน Shopee มีของแถมเป็นกระเป๋าเป้แบบนี้ ราคาก็อยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย กว่าบาทนะ อันนี้ก็แล้วแต่ว่าจะได้โค้ดอะไรใช้เป็นส่วนลดเพิ่มนะคะ รุ่นนี้มี สาม สีให้เลือก มีสีดำ สีน้ำเงิน แล้วก็สีครีมงาช้าง แม่โบเลือกสีครีมหรือว่าสีไอวอรี่มานะคะสเปคคร่าวๆของรุ่นนี้ก็จะมีหน้าจอขนาด หนึ่งจุดห้าห้า นิ้ว ความละเอียดอยู่ที่ สามร้อยยี่สิบคูณสามร้อยหกสิบ พิกเซล แบตเตอรี่ให้มา สองร้อยหกสิบสอง มิลลิแอมป์สามารถใช้งานต่อเนื่องได้ประมาณ สิบ วัน กันน้ำอยู่ระดับ ห้า เอ ที เอ็ม สามารถใส่ว่ายน้ำได้ อุปกรณ์ในกล่องเพิ่มเติมก็จะมีสายชาร์จแล้วก็คู่มือนะคะ วัสดุค่อนข้างดีเลยนะ แล้วสีนี้ก็คือสวยมาก หน้าจอกว้างขอบโค้งมน ด้านข้างมีปุ่มเมนูสวยหรูและดูดีกันเลยทีเดียวค่ะ วิธีการเปิดเครื่องก็ให้กดปุ่มเมนูค้างไว้ให้ขึ้นโลโก้แบบนี้ จากนั้นก็เลือกภาษานะคะว่าเราต้องการใช้เป็นเมนูภาษาอะไร ต่อมาก็ให้ทำการเชื่อมต่อโดยการติดตั้งแอป Xiaomi Wear จากนั้นก็เข้าไปที่แอปแล้วก็ไปที่เพิ่มอุปกรณ์ กดเลือกอุปกรณ์ Redmi Watch ทู Lite กดอนุญาตการเข้าถึง แล้วก็รอให้เขาหากันนะคะ เมื่อเจอกันแล้วนะคะ ก็ให้กดเครื่องหมายถูกที่หน้าจอ Smart Watch แล้วก็กดโอเคที่หน้าจอมือถือ ตอนนี้ก็เชื่อมต่อเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ในแอปนะคะก็จะมีแนะนำการใช้งานปัดซ้ายปัดขวาปัดขึ้นปัดลงนะคะ ว่าเราจะเจอเมนูอะไรบ้าง มาดูในส่วนแอปพลิเคชันกันค่ะ เมนูแรกก็จะเป็น Watch Face เข้าไปนะคะ แล้วก็เลือกเปลี่ยนหน้าปัดที่เราชอบได้เลย สามารถกดที่ออนไลน์เพื่อเลือกโหลดหน้าจอสวยๆเพิ่มเข้ามาได้อีกนะ ในนี้คือมีให้เลือกเยอะมาก ชอบสไตล์ไหนก็โหลดเก็บเข้ามาใช้ได้เลยค่ะ ต่อมาเป็นการตั้งค่าการแจ้งเตือนแอปต่างๆ ก็ให้เรากดเลื่อนเปิด แล้วก็เลือกแอปที่เราต้องการให้แจ้งเตือนบน Smart Watch หลักๆที่ตั้งกันก็จะเป็น Message Facebook ไลน์ ไอ จี ในนี้ก็คือมีให้เลือกเยอะมาก ก็น่าจะมีทุกแอปที่มีในเครื่องเลยนะ
Wow.
ต่อมาเป็นการตั้งค่าเตือนสายเรียกเข้า ก็เลื่อนเปิดไว้ได้เลยนะคะ เวลาใครโทรเข้า Smart Watch ของเราก็จะสั่น เมนูต่อมาเป็น Background Activity นะคะ อันนี้ก็สำคัญเลย หลายคนเจอปัญหาที่ ไลน์ ไม่เตือนบ้าง เฟซไม่เตือนบ้าง ก็เพราะว่าไม่ได้เปิดการแจ้งเตือนแอป Xiaomi Wear ไว้ อันนี้ก็ให้เราเข้ามาเช็คดูนะคะ ว่าเราเปิดไว้หรือยังนะ เมนูต่อมาเป็นการตั้งค่าอัตราการเต้นของหัวใจ เดี๋ยวแม่โบขอเปลี่ยนเป็นเมนูภาษาไทยก่อนนะคะ จะได้เข้าใจง่ายๆกันนะ การวัดอัตราการเต้นของหัวใจนี้เราสามารถตั้งค่าให้วัดต่อเนื่องได้ตามที่เราต้องการเลย แล้วก็ยังสามารถตั้งให้แจ้งเตือนเมื่อหัวใจเราเต้นผิดปกติได้อีกด้วย เมนูการนอนก็สามารถเลื่อนเปิดให้ตรวจสอบอัตราการเต้นของหัวใจได้ตลอดขณะที่เรานอนหลับ ต่อมาเป็นการวัดออกซิเจนในกระแสเลือด ก็สามารถตั้งได้นะคะว่าเราต้องการให้วัดทุกๆกี่นาที จะวัดขณะที่เรานอนหลับก็ได้ ต่อมาเป็นความเครียด ถ้าจะให้วัดตลอดก็เลื่อนเปิดได้นะคะ เมนูต่อมาเป็นการแจ้งเตือนการนั่งนาน ก็สามารถตั้งเตือนได้เหมือนกัน มาดูที่เมนูกล้องกันดีกว่า อันนี้เป็นเมนูที่เพิ่มมาจากรุ่นก่อนนะ เข้ามาครั้งแรกก็ให้เรากดจับคู่เอาไว้เลยค่ะ หรือถ้าเราจะไม่ใช้นะคะ ก็สามารถปิดการใช้งานได้ ต่อมาก็เป็นโหมดออกกำลังกาย ในนี้ตามสเปคนี่เขาบอกว่ามีให้เลือกมากกว่า หนึ่งร้อย โหมดด้วยกันนะ เท่าที่ดูก็คือเยอะมากๆ และเรานะคะก็สามารถเลือกประเภทกีฬาที่เราใช้บ่อยๆ มาไว้ที่แรกๆ เพื่อง่ายต่อการใช้งานเมื่อต้องการออกกำลังกายนะคะ มาต่อกันที่ Widget ก็จะเป็นเมนูที่เราปัดซ้ายปัดขวาที่หน้าจอ Smart Watch นั่นเอง เมนูไหนที่เราใช้บ่อยก็เลือกมาไว้ อันไหนที่ไม่ใช้ก็ตัดออกไปได้เลยค่ะ นอกจากนี้ก็จะเป็นเมนูยกขึ้นเพื่อปลุก หรือการยกข้อมือขึ้นเพื่อดูเวลาแล้วหน้าจอติดนะ ก็สามารถกำหนดเวลาได้ หรือถ้าเราต้องออกกำลังกายที่ต้องยกมือขยับแขนบ่อยๆ ก็สามารถปิดได้ค่ะในหน้าสถานะของฉันนะคะ ก็จะมีข้อมูลกิจกรรมต่างๆของเราให้ดูแบบละเอียด เช่น การนับก้าว แคลอรี่ที่เราใช้ การออกกำลังกาย การนอนหลับ อัตราการเต้นของหัวใจ ความเครียด ค่าพาย คำนวณรอบเดือนของคุณผู้หญิง ค่า วี โอ ทู Max และระดับออกซิเจนในเลือด มาดูที่ Smart Watch กันค่ะ อย่างแรกถ้าเราจะเปลี่ยน Watch Face หรือว่าหน้าปัด สามารถกดค้างแล้วก็เลือกหน้าปัดที่เราโหลดไว้มาใช้ได้เลย การปัดไปทางซ้ายหรือขวาก็จะเป็นเมนูต่างๆ ที่เราตั้งไว้ในแอปเมนู Widget เมื่อกี้นะคะ ถ้าปัดลงก็จะเป็นการแจ้งเตือนจากแอปต่างๆ ส่วนปัดขึ้นก็จะเป็นเมนูลัด ในนี้จะมีการตั้งค่า Smart Watch ตั้งค่ารูปแบบหน้าปัด ตั้งระดับความสว่าง โหมดห้ามรบกวน การออกกำลังกาย ระดับการสั่นเตือน หรือถ้าเราต้องการรีบูตปิดเครื่องหรือรีเซ็ต เพื่อเปลี่ยนมือถือที่เราเชื่อมต่อ ก็สามารถเข้ามาที่คำว่าระบบได้เลย การกดปุ่มเมนูด้านข้าง ก็จะเป็นการเข้าสู่เมนูต่างๆ เมนูแรกก็จะเป็นการออกกำลังกาย วิธีใช้งานก็ไม่ยากเลยค่ะ สมมุติว่าถ้าเราจะวิ่งนะคะ ก็กดไปที่วิ่ง รุ่นนี้จับสัญญาณ จี พี เอส ได้ไวมากเลยนะ กด go แล้วก็วิ่งได้เลยค่ะ ในนี้มีบอกระยะทางบอกเพจจำนวนก้าวแล้วก็แคลอรี่ที่เผาผลาญไปด้วยนะคะ ถ้าต้องการจะหยุดหรือจบการวิ่งแล้ว ก็กดที่ปุ่มเมนูด้านข้าง แล้วก็กดกากบาทค้างไว้เพื่อจบการวิ่งค่ะ มาลองวัดอัตราการเต้นของหัวใจกันค่ะ ใส่สมาร์ทวอชให้เหนือข้อมือขึ้นมานิดนึง กดที่คำว่าตรวจวัด ขณะวัดนะคะ แขนเราเนี่ยควรจะอยู่นิ่งๆนะ แล้วก็จะได้ผลออกมาประมาณนี้นะคะ ต่อมาเป็นการวัดออกซิเจนในเลือด ก็ทำเหมือนกันค่ะ ควรที่จะให้แขนเราเนี่ยอยู่นิ่งให้มากที่สุดนะคะ แต่การวัดค่าต่างๆนี้ก็ต้องบอกไว้เลยนะคะ ว่าเป็นการประมาณค่าเฉยๆ ไม่ใช่อุปกรณ์ทางการแพทย์นะ นอกจากนี้ก็จะมีเมนูการนอนหลับ ความเครียด เมนูผ่อนคลายหรือว่าฝึกลมหายใจ แล้วก็เมนูคำนวณรอบเดือนของคุณผู้หญิง ตามสเปคที่อ่านมาเห็นว่ามีการแจ้งเตือนล่วงหน้า สอง วันก่อนมีรอบเดือนด้วยนะ ต่อมาก็จะเป็นเมนูสภาพอากาศ แล้วก็เมนูการควบคุมการเล่นเพลง เมนูนี้ใช้ได้กับหลาย ๆ แอปเลยนะ เท่าที่ลองมาก็จะมี JOOX Spotify แล้วก็ YouTube สามารถเลื่อนเพลง กดหยุดเพลง แล้วก็เพิ่มลดเสียงได้ค่ะ เมนูต่อมาเป็นการใช้กดชัตเตอร์ถ่ายรูปบนมือถือนะคะ อันนี้ก็สามารถกดเซลฟี่ได้สบายเลย แล้วก็สามารถที่จะกดนับเวลาก่อนถ่ายได้ด้วยนะ และต่อมานะคะก็จะเป็นเมนูการปลุก นาฬิกาจับเวลา นับเวลาถอยหลัง เมนูเข็มทิศ การแจ้งเตือน การแจ้งเตือนเนี่ยตัวหนังสือถือว่าอ่านง่ายอยู่นะคะ ถัดมาก็เป็นเมนูค้นหาโทรศัพท์มือถือสำหรับคนขี้ลืม ส่วนอันนี้ก็จะเป็นการเปิดไฟฉายนะคะ และอันสุดท้ายก็เป็นการตั้งค่าต่างๆค่ะ การชาร์จแบตก็สะดวกกว่าเดิมนะคะ เพราะเป็นแม่เหล็กดูดติดแบบนี้เลย เวลาชาร์จก็ประมาณหนึ่งชั่วโมงนะคะ สำหรับคนที่กำลังเลือกไม่ถูกนะคะ ว่าจะเลือกอะไรดีระหว่าง Mi Watch Lite หรือว่า Redmi Watch ทู Lite แม่โบก็เทียบให้ดูประมาณนี้นะคะ หลักๆเลยเนี่ยเจ้า Redmi Watch ทู Lite หน้าจอเขาจะกว้างแล้วก็คมชัดกว่านิดนึง วัสดุส่วนตัวให้พอๆกันนะ รูปทรงรูปร่างก็ใกล้เคียงกันค่ะ มีปุ่มเมนูนะที่อยู่คนละตำแหน่งกัน แล้วก็สายของ Redmi Watch ทู Lite เนี่ยเขาจะใหญ่กว่านะ ใช้สายร่วมกันไม่ได้นะคะ ส่วนราคา Redmi Watch ทู Lite เนี่ยเขาก็แพงกว่านิดนึง แต่ก็ได้ฟังก์ชันอีกหลาย ๆ อย่างที่เพิ่มขึ้นมาด้วย ความลื่นไหลในการชาร์จก็ดีกว่าค่ะ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับงบของแต่ละคนแล้วกันนะคะ สุดท้ายแล้วก็อย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ แล้วพบกันคลิปหน้า ขอบคุณที่รับชมค่ะ